ประวัติศาสตร์อยุธยา สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรภา โฮกอ่อน เลขที่ สิบแปด ชั้น ปวช หนึ่งทับสาม คอมพิวเตอร์ธุรกิจ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสงกานดา จตารุ่ง อยู่ชั้น ปวช หนึ่งทับสาม แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เลขที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเสมา พนัสกุล เลขที่หกค่ะ
แคว้นอู่ทองหรือสุพรรณบุรี แคว้นอู่ทองเป็นชุมชนของคนไทย ตั้งอยู่ด้านตะวันตกของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง มีการค้นพบซากเมืองโบราณและหลักฐานทางประวัติศาสตร์อื่น ๆ ในเขตตัวเมืองอู่ทอง อยู่ริมแม่น้ำจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี แคว้นอู่ทองหรือสุพรรณบุรี อาจเป็นเมืองเดิมของพระเจ้าอู่ทอง ก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ระบุว่า พระเจ้าอู่ทองทรงพาผู้คนอพยพหนีโรคระบาดจากแคว้นสุพรรณภูมิ มาสร้างเมืองใหม่ที่กรุงศรีอยุธยา และต่อมาทรงแต่งตั้งให้ขุนหลวงพะงั่ว ญาติผู้ใหญ่ของพระองค์ไปครองเมืองสุพรรณบุรีแทนแคว้นละโว้หรือลพบุรี แคว้นละโว้หรือลพบุรี เมืองละโว้เป็นชุมชนโบราณ ตั้งอยู่ด้านตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง มีความเจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด โดยพระยากาศวังดิศราช กษัตริย์นครปฐม เป็นผู้ให้สร้างเมืองละโว้ขึ้นใน พ.ศ. หนึ่งพันสอง แต่ทั้งเมืองละโว้ นครปฐม อู่ทอง และสุพรรณภูมิ ล้วนแต่เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรทวารวดีในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ทั้งสิ้น โดยละโว้มีความสำคัญในฐานะเป็นเมืองลูกหลวงทางด้านตะวันออกของอาณาจักร
แคว้นละโว้หรือลพบุรี เมืองละโว้ เป็นชุมชนโบราณ ตั้งอยู่ด้านตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง เจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด โดยพระยากาฬวังดิศราช กษัตริย์นครปฐม เป็นผู้สั่งให้สร้างเมืองละโว้ขึ้นใน พ.ศ. หนึ่งพันสอง แต่ทั้งเมืองละโว้ นครปฐม อู่ทอง และสุพรรณภูมิ ล้วนแต่เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรทวารวดีในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ทั้งสิ้น โดยละโว้มีความสำคัญในฐานะเป็นเมืองลูกหลวงทางด้านตะวันออกของอาณาจักร
กรุงอโยธยา หรือแคว้นอโยธยา แคว้นอโยธยามีอำนาจปกครองในดินแดนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง จนถึงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า สันนิษฐานว่าพระเจ้าอู่ทอง กษัตริย์อโยธยาสมัยนั้น ได้อพยพพาผู้คนมาตั้งเมืองใหม่ที่หนองโสน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเดิมมากนัก สถาปนาเป็นกรุงศรีอยุธยา เมื่อ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม และยกฐานะลพบุรีให้เป็นเมืองลูกหลวง การสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี สังคมในสมัยอยุธยา
พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของอาณาจักร มีพระราชอำนาจเหนือทุกคนในสังคม เป็นเจ้าแผ่นดินและเจ้าชีวิตของคนทั้งปวง พระมหากษัตริย์ทรงอยู่ในฐานะมูลนายสูงสุดราชทานตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ พระบรมวงศานุวงศ์ คือบรรดาเจ้านายซึ่งเป็นเครือญาติรวมทั้งพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระมหากษัตริย์ ซึ่งเรียกรวมว่าเจ้านาย เป็นชนชั้นที่ได้รับอภิสิทธิ์มาตั้งแต่กำเนิด ขุนนาง คือข้าราชการของแผ่นดินซึ่งมีบทบาทในการปกครองอาณาจักรตามพระราชโองการของพระมหากษัตริย์ ขุนนางได้รับการยกย่องและได้รับอภิสิทธิ์ต่างๆ โดยจะมีศักดาลดหลั่นกันลงไปตามยศที่ได้รับ ไพร่ หมายถึง ราษฎรที่ต้องขึ้นบัญชีสังกัดต่อมูลนายหรือขุนนางตามกรมกองแห่งใดแห่งหนึ่ง โดยไพร่ที่เป็นชาย ชกจะถูกสักข้อมือแสดงว่าเป็นไพร่เมื่อมีอายุ สิบแปด ปี หน้าที่จองได้รับราชการหรือถูกเกณฑ์แรงงาน
ไพร่มีศักดินา ห้าถึงยี่สิบห้า ขึ้นอยู่กับประเภทของไพร่ ไพร่แบ่งออกได้เป็นสองกลุ่ม ดังนี้
ไพร่หลวง หมายถึงไพร่ของหลวงที่ขึ้นตรงต่อพระมหากษัตริย์ ซึ่งพระองค์ทรงแจกจ่ายนายหลวงไป ตามเกณฑ์ต่างๆ ให้เจ้ากรมและข้าราชการในกรมเป็นผู้ควบคุมดูแล หน้าที่ของไพร่หลวง คือการเข้าเวร กำหนดให้ไพร่เข้าเวรปีละห้าเดือน โดยเข้าเวรหนึ่งเดือนแล้วกลับภูมิลำเนาหนึ่งเดือน สลับกันไป เรียกว่าเข้าเรือนออกเรือน งานที่ต้องทำ เช่น สร้างและซ่อมแซมสิ่งก่อสร้างต่างๆ เป็นช่างฝีมือในกรมต่างๆ เช่น ช่าง ช่างกรมช่างทอง ส่วนไพร่หลวงที่มิได้เข้ารับราชการถูกเกณฑ์แรงงาน แต่จะขอทำมาหากินอยู่ในภูมิลำเนาของตน โดยส่งเงินหลวงหรือสิ่งของของป่าแร่ธาตุแก่รัฐแทนการทำงาน ตามที่รัฐกำหนดเรียกว่าไพร่สวย ซึ่งส่วยดังกล่าวนี้จะถูกนำมาใช้ในงานราชการ หรือนำมาเป็นสินค้าออกในระบบการค้าถูกขาดต่อไป ไพร่หมายถึงส่วนตัวของเจ้านายและขุนนาง ซึ่งพระมหากษัตริย์จะทรงราชทานไพร่สมให้ตามศักดินาของมูลนายแต่ละคนไพร่สมจะถูกขึ้นทะเบียนศักดิ์ราชหมายถึงหมู่นายสังกุมหมู่นายจำนายไพร่สมของหมู่นายแต่ละคนขึ้นอยู่กับอำนาจและความสามารถของมูลนายนั้นงานของไพร่สมคือรับใช้มูลนายที่ตนสังกัดอยู่หรืออาจทำงานให้ราชการตามที่มูลนายได้รับมอบหมาย
สอง การจัดระบบของการปกครองสมัยอยุธยา สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีหนึ่ง ได้นำรูปแบบการปกครองของสุโขทัยและเขมรมาปรับใช้
ราชธานี หัวเมืองชั้นใน เมืองลูกหลวง หัวเมืองชั้นนอก เมืองประเทศราช
หนึ่ง การปกครองราชธานี การปกครองสมัยพระบรามาธิบดีที่หนึ่ง ทรงแบ่งการปกครองเป็นสี่ส่วน เรียกว่า จตุสดม กรมเมือง ดูแลความเรียบร้อยภายในราชธานี กรมวัง ดูแลเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ภายในสำนักและพระราชพิธีต่างๆ กรมคลัง ดูแลเกี่ยวกับการจัดรายได้รายจ่ายของพระคลัง กรมนา ดูแลเกี่ยวกับนาหลวง การเก็บภาษี และการจัดเก็บข้าวเข้าท้องพระคลัง การปกครองประเทศรวมรวมทหารและพลเรือนเข้าด้วยกัน โดยแบ่งเป็นหัวเมืองฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้
สมัยพระบรมไตรโลกนาถ ทรงแยกฝ่ายทหารและพลเรือนออกจากกัน โดยตั้งตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีสองตำแหน่ง
สมุหกลาโหม ดูแลเกี่ยวกับทหาร สมุหนายก ดูแลเกี่ยวกับข้าราชการพลเรือน และยังได้กำหนดกฎหมายขึ้น กฎหมายศักดินา ทหารและพลเรือน กฎหมายมณเฑียรบาล เป็นกฎหมายเกี่ยวกับประเพณีในราชการสำนัก
หนึ่ง ราชวงศ์อู่ทอง พระมหากษัตริย์สามพระองค์ สอง ราชวงศ์สุพรรณภูมิ พระมหากษัตริย์สิบสามพระองค์ สาม ราชวงศ์สุโขทัย พระมหากษัตริย์เจ็ดพระองค์ สี่ ราชวงศ์ปราสาททอง พระมหากษัตริย์สี่พระองค์ ห้า ราชวงศ์บ้านพลูหลวง พระมหากษัตริย์หกพระองค์ หก พระเจ้าอู่ทอง สถาปนากรุงศรีอยุธยา เจ็ด ขุนหลวงพะงั่ว ขยายอำนาจไปสู่เขมรและสุโขทัยเป็นผลสำเร็จ แปด สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ รวมกรุงสุโขทัยกับอยุธยาเป็นผลสำเร็จ เก้า สมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ติดต่อกับโปรตุเกสชาวยุโรป สิบ สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ค้นพบรอยพระพุทธบาท สิบเอ็ด สมเด็จพระนเรศวรมหาราช กอบกู้เอกราชจากพม่า สิบสอง สมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีความสัมพันธ์กับฝรั่งเศสและยุคทองของวรรณคดี สิบสาม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ยุคทองของวรรณคดี